แมตช์นี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
อ่ะ
ก็มีข่าวว่าศศลักษณ์ไหประโคนเหมือนจะเจ็บ
อืม
ใช่ไหมนะครับแต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่ามีกรกฎกรกฎเองก็ไม่ใช่หน้าใหม่อะไรเก๋ามีประสบการณ์อยู่แล้ว
อืมอืม ครับ
บอสโกโบริซ่าบานโนวิชนะครับก็ ต้องบอกว่ากดดันพอสมควรนะจากเกมล่าสุดที่แพ้ บี จี ไป
อืม
นะครับ ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่โอเคเลยอะตั้งแต่กลับมา
กลับมาชนะสองแพ้หนึ่งเนี่ยมันเป็นฟอร์มที่ไม่โอเคเลย
รอบนี้ ไม่โอเคตักนัดเลยนะ
ผมก็ชอบผมว่าแฟนบุรีรัมย์กัน
ครับ
ไม่โอเคเลย
ใช่
ก็ต่างชาติถามว่าตอบโจทย์หรือยัง
ผม
เชโปวิด
เชโปวิดผมว่าณณตอนนี้ไม่ไหว
ไม่ ไม่โอเค
ไม่โอเค
ในมุมมองผมไม่โอเคถ้าผมเป็นแฟนบุรีรัมย์ผมบอกว่าเชโปวิดไม่โอเคชงเองกินเองไม่ได้
เล็ก ใช่
ต้องให้คนอื่นชงแล้วก็ ถ้าถ้าชงแบบเป็นชาเป็นชากาแฟร้อนๆเนี่ยชงแล้วต้องเป่าให้ด้วย เพราะมันร้อนไง
ยิ่งกว่ากาแฟซองอีก
ต้องเป่า ให้คนเป่าให้แล้วเขาถึงจะกินได้
ชิมให้ด้วย
เออถึงจะกินได้นะครับหรือไม่ก็เอาหลอดแช่เย็นให้เขาดูดเชฟวิดผมว่าไม่ตอบโจทย์
เหรอ
ชงเองกินเองไม่ได้
ถ้ายังเป็นอย่างเงี้ยผมว่าจะเลขแรกเอาเนี่ยทีประวิตร
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าอ่ะผมถามแฟนบุรีรัมย์แฟนบุรีรัมย์คุณหาใครคุณหาคนมาแทนดิโอโก้
ครับ อืม
สไตล์เป็นแบบไหนอ่ะดิโอโก้อ่ะแล้วแบบมันมายิ่งห่างไปเรื่อยๆอ่ะมาเดวูไมก้าแรดมูดยอนสัน
ครับ ครับ อืม
เหมือนไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็
ตัวอื่นโอเค
ตัวอื่นโอเค
แล้วนัดที่แล้วคานยุทธทำไมไม่ได้ลง
ผมว่ายังอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนหรือเปล่าเพราะลงมาครึ่งหลังนะช่วงท้ายๆแล้วด้วย
อืม อืม ครับ
นะครับก็ส่งเป็นสุภชัยใจเด็ดลงมาก่อน
ครับ
เกมที่เจอกับ บี จี เนี่ยรูปเกมไม่ได้ดีกว่าเลยศิวรักษ์มือแทบแตก
เอาตกลงไม่แตกเหรอ
ไม่แตก
น่าจะแตกนะแล้วถ้าขนาดนั้น
<laughs> โอ้โหปัด
ไม่มีศิวรักษ์นี่ก็
รับ น่าจะสามสี่ลูกอะผมว่าใช่นะครับเกมนั้นสภาพทีมของบุรีรัมย์ต้องเช็คฟิตศศลักษณ์ไหประโคน
อืม ครับ
นะครับส่วนที่เหลือนี่ก็น่าจะพร้อมกันหมดนะครับไม่ได้มีตัวผู้เล่นติดโทษแบนหรือว่าได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม
คือเกมของบุรีรัมย์ มัน
ผมรู้สึกว่ามันเดิมอ่ะก็ทง
คือมุมและระยะทางในการเล่นกันมันห่างมากอ่ะ
เออเออ
มันห่างขนาดที่เสียบอลบุ๊กเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่ในการวิ่งเข้ามาแย่งบอลเยอะมากไอ้คำว่าคอมแพคไม่เห็นเลย
ครับ
ไม่เห็นเลยสำหรับบุรีรัมย์ก็คือมันมีปัญหาในเรื่องของเนี่ยดูในภาพจะเห็นไหมมันเขายืนเขายืนกันเต็มพื้นที่เลยกระจายมันตรงกันข้ามกับ
ระยะห่าง
บี จี ที่ ทุกครั้งที่บอลเสียมันจะเป็นของผู้เล่น บี จี แต่ทางทางบุรีรัมย์เนี่ย คือผมว่าเขายังไม่เข้าใจวิธีการมากนะ
มันเป็นวิธีการใหม่ไหมสำหรับบุรีรัมย์
ไม่ไม่ไม่
เนอะผมว่ามันเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
วันนั้นที่ดูคู่นี้ที่เจอ บี จี เขายืนห่าง บี จี เอาห่างใช่ไหม
อืม
อ่าสันติภาพจันทร์ความกดเปี้ยง
เห็นเหมือนกันใช่ไหมยืนห่างใช่ไหม
สามสิบหลากด
ยืนห่าง
โตตีสามสิบหลากดก็มันไม่เข้าอ่ะ
เข้าหาบอลช้าเพสซิ่งไม่ได้ คือเหมือนกับเอาแบบนี้ได้ไหม แนวรุกอะเด็กไทยแบกอีกแล้วอะ สุภโชคดูเหมือนแบกอะ
ใช่
แบกอีกแล้วอะอืม
ก็คือเกมรับในวันนั้นคิดดูว่า บุรีรัมย์เจอปีโป้พาทัวร์เละเทะขนาดนั้นอ่ะมันมันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วแหละผมว่านะครับก็
อืมครับอืม อืม
คือเกมของบุรีรัมย์ตัวผู้เล่นไม่เจ็บก็จริงตัวแต่ว่าวิธีการที่มันเปลี่ยนไปบวกกับตัวผู้เล่นที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันส่งผลกับ ทีมเวิร์กในทีมก็ทง
ทีมเวิร์กไม่ดีทีมเวิร์กยังไม่ดีนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเจอคู่แต่คู่ต่อสู้เขา
ใช่ ไม่ดีกว่าป่ะ
ไม่ดีกว่า อ่ะ
นะครับก็สวาทแคทนะครับของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับล่าสุดก็บุกไปเอาแต้มจากสมุทรปราการได้แบบงงๆเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ก็ต้องชมแหละว่ายอดเยี่ยมสำหรับโค้ชโจไปเอาแต้มจากสมุทรปราการก็ถือว่าไม่ธรรมดา
อืม
ตัวผู้เล่นของโคราชสั้นๆเหมือนเดิมก็ทง
เหมือนเดิมอ่าสั้นๆเหมือนเดิม
ใช่สั้นๆเหมือนเดิมแต่เนี่ยอาอาซัมซาวนะครับ
นะครับ นี่นี่เขาบอกในบุรีรัมย์ยืนห่างกันมาก คือบุรีรัมย์มันเหมือนกับฟุตบอล
social distance ป่ะ
เจอไม่เกี่ยว
<laughs> บอกให้เกี่ยวแล้ว
คือ compact ไม่มีเลย
ใช่
แล้วสมัยนี้ compact ไม่มีคือแพ้แน่นอน
แล้วยิ่งคุณเล่นกับ บี จี มันเลยยิ่งชัดอะวันนั้นอะ
ยิ่งบีจี compact แน่น
ใช่
เอาเดี๋ยวเอาโคราชโคราชก่อนนะสิบเอ็ดตัวแรกแล้วโคราชระบบตกลงจะเอายังไงระบบไหนกันแน่แต่น่าจะจบมาที่ระบบสี่สี่สองแล้วล่ะ
เอาเอาโคราชก่อนโคราชก่อน เพราะว่าเราวิเคราะห์กันมา สามสี่ ครั้งกับโคราชไม่เหมือนเดี๋ยวหลังสามเดี๋ยว
ระบบ ไม่เหมือน สี่สองสามหนึ่ง สี่สี่สอง สามสี่สอง หนึ่งเปลี่ยนไปหมด
ใช่
สุดท้ายจบคุณต้องได้หลังสี่
ใช่
สี่สองสามหนึ่งหรือสี่สี่สองก็ได้นะครับก็ตัวผู้เล่นก็เหมือนเดิม เอาง่ายๆฟันธงเลยเกมนี้รับของทาง โคราชอ่ะ ไม่สามารถ เอาชนะแนวรุกที่มีความเร็วของทางบุรีรัมย์ได้บุรีรัมย์เกมนี้สุภ คานยุคฟิตกลับมาได้นะสุพนัทสุภโชคต้องจัดลงพร้อมกันเลย
ใช่
อาเชโปวิดก็ใส่ไปก่อนถึงจะไม่ดีก็ต้องใส่ในสามตัวนี้ต้องลงแล้วสุพนัทสุภโชคคานยุคแล้วก็เชโปวิดถ้าสามคนที่ลงสี่คนที่ลงเนี่ย
ครับ
แนวรับของทางโคราชถูกฉีกแน่นอน ถูกฉีกยับด้วย
น่าจะ หลายอยู่
อ่ะก็ ฟันธงบุรีรัมย์สามแต้ม
บุรีรัมย์สามแต้มนะครับ
สามแต้มครับไม่มีข้อแม้อื่น
ใช่
ไม่มีข้อแม้อื่นเลยสามแต้มอย่างเดียว
ครบ สวัสดิ์แคทผมไม่แน่ใจว่าเดนิสมูริโลเนี่ยฟิตกลับมาหรือยังนะเพราะล่าสุดไม่มีรายชื่อ
ครับ ครับ
นะ
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน